ระวังรถนะ
ทำไมคนหนัก
นะครับ อันนี้น้องพรีม จะมาเที่ยว อะไรนะ
ฮาร์เบอร์แลนด์
ฮาร์เบอร์แลนด์ นะครับ ตอนนี้กำลัง จอดรถอยู่ชั้น อะไร G 1/2 ครับ เนี่ยครับโอ้ ไปไหนประตูเข้าตรงทางไหนเนี่ย อ๋อต้องนี่ ต้องขึ้นบันไดนี่ ไหน อันนี้มันอะไรนะ ไอ้ เขานั่งไหมนะเนี่ยเขานั่งรอใครนะ เอาไปนั่งแล้วนะ ฮะ เอาไปนั่งแล้ว นั่งไหม เออมานั่งรอใครไป ฮัมเปอร์แลนด์อยู่ชั้นไหน <coughs> มันมีไหมน่ะฮัมเปอร์แลนด์น่ะ มันมีไหม <laughs> เอามาเล่นกัน ฮัมเปอร์แลนด์ นี่ไง โอ้โห โอ้โหลูกชิ้น ลูกชิ้น ขนมก็มีนะเนี่ย <laughs> เออนี่ปอเดี๋ยวมากินกาแฟเดี๋ยว เห็นบอลกาแฟแล้วเดี๋ยวมันชงกาแฟ
อะไรชงกาแฟ
กาแฟชง อ๋อเดิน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  เดิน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  ร้านเลย เริ่มต้น10 บาทกินไหมเนี่ย พากินกินไหม
กินหรอก
ฮาร์เบอร์แลนด์
ไม่อันนี้ป้ายมันแบบ
เออเฮ้ยใช่
บนหลังฮาร์เบอร์แลนด์ใช่ไหม
โอ้อันนี้ตัวอะไรนี่สูงยังเลย หมูหมูหมู หมูหมูมาดูแล้วนี่ นี่อะไรเนี่ย โอ้นี่มันสะพานอะไรเนี่ย ฮะ เนี่ย เห็นไหม เฮ้ยตัวอะไรวะ โอ้ย เออเฮ้ยตัวอะไร เขาให้เล่นฟรีไหมนี่ฮัมเบอร์แลนด์เนี่ย ฮะ โอ้ มีกระตังเล่นไหมเนาะนี่ ลองไปถามเขาดู
โอ้ยหนูแม่
<laughs> โอ้โหโอ้เนี่ยดูนี่โอ้สูงมากสูงมากน่ากลัวน่ากลัว ไป สูงมากน่ากลัวมาก ฮัมเปอร์แลนด์อยู่ไหนเนี่ย เออ ไหน เออ ไป ไหนมันอ๋อไอตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> นี่ไง นี่ใช่แฮมเปอร์แลนด์ไหม เหรอ โอ้ของเล่นเยอะแยะเลยอ่ะ อ่ะ
คนไหนเล่นได้
อ้าวเอ๊มาถึงแล้วฮัมเปอร์แลนด์ น้องพรีมมาเล่นฮัมเปอร์แลนด์ด้วยเนี่ย นะ เออไป ไปถามที่เขาให้เล่นฟรีไหมเนี่ย อ๋อ ฮะ อ๋อ ราคากี่บาท อ๋อ ลองไปวัดก่อนไปวัดไป ถอดรองเท้าก่อนหนูถอดรองเท้า100ถอดรองเท้า100 110 115